มีชายหนุ่มคนหนึ่งชื่อว่าโต้ง เขาตื่นขึ้นมาเข้าห้องน้ำแล้วสังเกตเห็นว่าลูกอัณฑะของเขาเป็นสีน้ำเงิน เขาจึงรีบไปหาหมอ พอหมอดูอาการแล้วก็บอกกับโต้งว่า นะคุณเป็นโรคชนิดหนึ่งนะ ถ้าไม่รีบตัดทิ้ง มันก็จะลามไปเรื่อยๆ เออจริงเหรอครับหมอ ครับครับตัดก็ตัดครับ หมอจึงลงมือผ่าตัดลูกอัณฑะของโต้งออกไปข้างหนึ่ง โต้งกลับบ้าน นอนตื่นเช้ามาเข้าห้องน้ำมองกระจกแล้วสังเกตว่า ลูกอัณฑะที่เหลืออีกข้างหนึ่งกลายเป็นสีน้ำเงินเหมือนกัน โต้งตกใจมาก จึงรีบไปหาหมออีกครั้ง อืม อาการของคุณมันเริ่มลามมากขึ้นแล้วนะ ยังไงก็ต้องตัดทิ้งเพื่อไม่ให้มันลามต่อไปอีก จริงเหรอครับหมอ เออเออตัดก็ตัดครับ โต้งกลับบ้านไปนอน พอตื่นเช้าเข้าห้องน้ำส่องกระจกแล้วสังเกตว่าอวัยวะเพศชายที่เหลือกลายเป็นสีน้ำเงิน โต้งจึงรีบไปหาหมออีก อืม นี่อาการของคุณมันลามมากจริงๆ ยังไงก็ต้องตัดทิ้งนะคุณ ด้วยความกังวล โต้งจึงเอ่ยถามหมอไปว่า เออ ถ้าตัดทิ้งแล้วผมจะฉี่ยังไงล่ะครับหมอ อืม ไม่เป็นไร เดี๋ยวหมอจะต่อท่อให้ ยังไงก็ฉี่ได้สบายเหมือนเดิมเลยล่ะ เออ ได้ ได้ครับหมอ แล้วหมอก็ตัดออก พร้อมต่อท่อพลาสติกให้โต้ง โต้งก็กลับบ้านไปนอน พอตื่นเช้ามาส่องกระจก โต้งก็ต้องตกใจ เพราะเห็นว่าท่อพลาสติกกลายเป็นสีน้ำเงิน โต้งจึงรีบไปหาหมอ หมอตกใจมาก ตรวจเช็คอย่างละเอียด แล้วก็รู้ผลที่แท้จริง แล้วหมอก็บอกกับโต้งว่า เออ เออผมต้องขอแสดงความเสียใจด้วยนะครับ อันที่จริงแล้ว กางเกงในคุณสีตก